สวัสดีครับ พบกับเราอีกเช่นเคยนะครับ กับทีมงานดนวัตโรงกลึงเดชอุดม รับซ่อมปั๊มตัวเดินรถเกี่ยวข้าวทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ เดือน เก้า พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พาเพื่อนๆสมาชิกมาดูการซ่อม maintenance เจ้าตัวปั๊ม ดี ซี เจ็ดสิบ ปั๊ม ดี ซี หกสิบ นะครับ วันนี้ลูกค้าเอาเข้ามา สอง ลูกนะครับ ลูก ดี ซี เจ็ดสิบ ลูกค้าเดินทางมาจากจังหวัดสุรินทร์นะครับ อาการเบื้องต้นที่ลูกค้าแจ้งมานะครับ หอนไม่มีแรงสู้มือนะครับ เวลาเลี้ยวเครื่องโหลดนะครับ แล้วก็ เครื่องนี่เหมือนจะดับนะครับ ลูกค้าเราต้องทำการเปิดเช็ครายละเอียด แล้วก็ทำใบเสนอราคาให้ลูกค้านะครับ รายละเอียดก็ เหมือนกันนะครับ เกือบทุกลูกนะครับสำหรับ ดี ซี เจ็ดสิบ ผ่านอายุการใช้งานมาประมาณ เป็น สิบ ปีนะครับ ก็อาการก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็จะมีอาการหอนไม่มีแรง แล้วก็กินเสื้อนะครับ กินเสื้อตรง แผ่นกั้นลูกสูบแผ่นกั้นมอเตอร์นะครับ พวกปั๊มชาร์จโรเตอร์ sliding block พวก piston พวกนี้เราต้องทำการเจียปรับระยะใหม่ทั้งหมดนะครับสำหรับหัว piston เราก็ต้องเจียหน้าเพื่อหาค่าขนานนะครับ แผ่นเพจส่วนมากแล้วก็จะกินไม่ค่อยลึกนะครับ ก็จะแนะนำให้ลูกค้าเจียแล้วก็ wrapping ใหม่นะครับ ปั๊มชาร์จโรเตอร์พวกนี้ทำการ wrapping ใหม่ทั้งหมดนะครับ ส่วน ดี ซี หกสิบ นะครับ ลูกค้า เดินทางมาจากส่งมาจากจังหวัดสกลนครนะครับ ก็ ลูกค้าแจ้งว่าให้ทำเป็นตัวโมนะครับสำหรับ ดี ซี เจ็ดสิบ เนี่ยลูกค้ามารอรับหน้าร้านนะครับ ก็รอเอาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ ใช้ระยะเวลาการทำปั๊มแต่ละลูกนะครับ ช่วงนี้ก็มีปั๊มเข้ามาทำเกือบทุกวันนะครับ วันละ หนึ่งถึงสอง ลูกนะครับ บางวันก็ประมาณ สาม ลูกนะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ถ้าจะส่งมาก็แนะนำให้ขนส่งใช้บริษัทขนส่งของแฟลชนะครับ Express นะครับ เดี๋ยวเราจะ แปะ ที่อยู่แล้วก็รายละเอียดไว้ให้ท้ายคลิปนะครับสำหรับ ดี ซี หกสิบ นะครับ ลูกนี้ลูกค้าบอกจะทำเป็นตัวโมนะครับ เพราะว่ารถที่ลูกค้าซื้อมาเนี่ยเป็นกระสอบนะครับ ส่วน ปั๊มที่จะไปติดก็คือจะไปติดกับตัวรถตัวนี้แหละ แต่ก็คือจะเปลี่ยนเป็นอุ้มนะครับ ต้องการเพิ่มความเร็วความแรงนะครับ ให้กับเจ้าตัวรถนะครับ เพราะว่ารถเพิ่ม ติดอุ้มมาก็จะรับโหลดมากขึ้นนะครับ แล้วก็ต้องการความคล่องตัวนะครับสำหรับเจ้าตัวรถ ดี ซี หกสิบ ของลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็ทำการเปิดเช็ครายละเอียด แล้วก็ ทำขั้นตอนการ process ขั้นตอนการทำปั๊มโม ดี ซี หกสิบ ของเราเราก็จะทำตามขั้นตอน process นะครับ ปรับระยะพวกนี้เช็ครายละเอียดทุกอย่างนะครับ เสริมเพิ่มนะครับตาม process ของทางร้านเรานะครับสำหรับตัวโมใส่โรเตอร์ ดี ซี เจ็ดสิบ นะครับ ตัวนี้ ใส่กรอง ดี ซี เจ็ดสิบ spacer นะครับ แผ่นกั้นลูกสูบแผ่นกั้นมอเตอร์ทำการ แก้ไขปรับปรุงแล้วก็ผลิตขึ้นเองนะครับสำหรับตัวแผ่นกั้นมอเตอร์ของทางร้านเรานะครับ เพื่อเพิ่มอัตรา ของความเร็วแล้วก็ torque ของเจ้าตัวปั๊ม DC หกสิบ นะครับให้กลับมาแรง เพิ่มขึ้นนะครับประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับการซ่อม DC หกสิบ นะครับเสร็จเรียบร้อยก็ทำการ packing ส่งกลับให้ลูกค้าไปใช้งานนะครับตัวนี้ปั๊มทุกลูกที่ออกจากร้านเรานะครับรับประกันความแรงทุกลูกนะครับเพื่อนๆที่สนใจก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาได้ช่วงนี้ก็เป็นช่วง เตรียมรถนะครับก็แนะนำให้ลูกค้าสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการนัดหมายเอาปั๊มเข้ามาซ่อมหรือว่าจะส่งขนส่งก็แนะนำให้ส่งบริษัท Flash Express นะครับตามที่อยู่เบอร์โทรที่ให้ไว้ท้ายคลิปนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Face Line นะครับสามารถติดต่อได้ ทุกช่องทางนะครับส่วนการขนขนส่งนะครับใช้ขนส่งแนะนำให้ใช้ขนส่ง Flash Express นะครับส่งแล้วแจ้งเลขที่พัสดุให้ทางร้านเราด้วยนะครับโอเคครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับฟังรับชมรับฟังขอบคุณครับสวัสดีครับ